ครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับสองยกผ่านไปครับมาดูยกที่สามครับเพชรเดินดงวอวันทวีแดงครับน้ำเงินวันวิเศษลูกบ้านใหญ่นี่ขึ้นมาก็แลกศอกกันเลยครับเอาดูจังหวะวงในกันหน่อย เริ่มจะเข้าไปจับเร็วขึ้นแล้วครับ ดูครับต่างคนต่างไล่แขนหาจังหวะใครจะช่วงชิงความได้
งานของทางด้านเพชรเดินดงครับสั่งให้เปลี่ยนเกมครับ เดินครับเดินจับใน จับได้สับศอกครับพยายามที่จะเน้นวงในครับดูครับยังตีไม่ได้ครับกรรมการสั่งแยกออกมาอีกทีหนึ่งครับ
เดินต่อนะครับเพชรเดินดงครับวันวิเศษถีบแล้วก็เตะตัดล่างสับศอกขวาครับพยายามจะต่อยลำตัวครับวันวิเศษครับหลุดไปนิดเดียว ตั้งแขนเอาไว้ครับแทงซ้ายราคาเจอซ้ายโต้จากเพชรเดินดงครับเดินเร็วแล้วนะครับเอาหมัดหนึ่งสองแข้งซ้ายมาบวกหมัดขวา
เอาครับตอนนี้มีหมัดเสริมมาด้วย นี่เป็นลูกชายของวังวิเศษนะครับ วังวิเศษอยู่แล้วเอาแต่ดูครับเพชรเดินดงไม่สนนะครับขอชนไว้ก่อนอุ้ยต่างคนต่างสับครับ
มาครับพกพกมีดกันคนละเล่มครับโอ้โหสกัดไปอีกครับแล้ววนออกครับวันวิเศษล็อกแล้วตีเอาเสียบขึ้นมาเหมือนกันครับทางด้านเพชรเดินดง
เอาละครับคนละเข่านะครับคนละเข่าศอกขวาครับหน้าสะบัดเหมือนกันครับศอกขวาไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าไม่โดนเหลี่ยมดีครับดังตีเข่าซ้ายครับเพชรเดินดงครับวันวิเศษล็อกได้ครับ
อืมเกือบไปเดินป่าครับต้องระวังครับเอ้ยสับคืนแม่มีศอกได้เสียวเหมือนกันครับเพชรเดินดงเอาใน ลุยสับอีกทีหนึ่งสับคืนไปสิครับดูครับใครจะแหกครับถ้าสับกันแบบนี้
มาครับโอ้โหดูครับสับอีกทีโอ้โหโดนแข้งซ้ายครับเดิน
โอ้
อ้าว
ต่อ
มีคนแหกไปแล้วหนึ่งครับ ดูครับเบียดกันต่อโอ้โหถึงเลือดเอาเสียบเข่า มายังไงเสียบต่อครับเอาจะใช้เหลี่ยมมาช่วยอืมไม่สนครับเพชรเดินดงตอนนี้เดินต่อยหมัดเข้าไปต่อยหมัดคืนมาสับศอกครับโอ้โหตอนนี้นี่หวาดเสียวจริงๆเดี๋ยวมีคนนอนครับแบบนี้
โอ้โหดูครับดูเดือดเหลือเกินครับสับต่อสับอีกทีสับคืนมามาสิสับอีกทีสับอีกทีโอ้โหดูครับ
มันอยู่ที่หัวใจแล้วนะครับเอาศอกซ้ายมาเจอศอกซ้ายโต้ครับเดินต่อสักศอกซ้ายเจอศอกซ้ายคืนศอกขวาไปศอกขวาคืนมาศอกขวาของเพชรเดินดงครับเจอศอกซ้ายวันวิเศษตอนนี้แม่เป็นเป็นฝ่ายรับนะครับศอกขวาครับโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวพะยะค่ะ
ได้เวลาสับกันต่อครับยกสี่ มาดูครับทั้งคู่นี่ไม่มีใครถอยนะครับ ซ้ายหลุดไป <laughs> ดูครับต่างคนต่างมีแผลยกนี้จะเพิ่มได้หรือเปล่าครับแผลบนใบหน้าครับโอ้โหเจอเหลี่ยมอีกแล้วครับ
เอาครับซ้ายเบิ้ลสองแข้งเบิ้ลอีกแข้งหนึ่งครับทางด้านวันวิเศษครับ ตั้งรับก็จริงครับปล่อยให้ทางด้านเพชรเดินดงโดนก็หาครับเดินมาแทง วงในตั้งครับตั้งแล้วแทงครับไม่สนครับโอ้โหเสียบได้ครับทางด้านเพชรเดินดง วันวิเศษโอ้โหโดนสับศอกอีกแล้วครับมาอีกแล้วศอก
โอ้โหเหมาะเหม็งดีเหลือเกินครับศอกขวาเพชรเดินดงเมื่อสักครู่ครับพยายามจะสับศอกซ้ายคืนไม่ถึงนะครับเตะซ้ายหน้าเจอซ้ายคืนมาครับเอาละครับซ้ายต่อซ้ายครับขยับเข้าไปซ้ายหลุดครับเจอแข้งขวาเต็มกลางหลังครับสับศอกขวาอีกทีหนึ่งครับเพชรเดินดง
อ้าวขยับเร็วครับ ต้องฝากแข้งซ้ายเข้าไป วงในจับดันเข้าเชือกไปก่อนกรรมการแยกครับเศษครับตั้งรับแบบแบบมีสติครับซ้ายแบบนี้อ้าวยังไงครับซ้ายอีกทีโดนถีบ
อ้าวครับชักจะมาโอ้โหแต่ลูกนี้ครับเก่งเหลือเกินครับลูกเกี่ยวล่างล้มลงไปครับแม่
อืมเรียกว่าเตะยกล้อเลยนะครับ นี่ เก้าครั้งนะครับเก้าล้มไปแล้วนะครับโอ้ยบวกหมัดขวาครับ ตีได้ไหมครับใครตีใครก่อนไม่ได้ตีครับกรรม
ขยับครับโอ้นี่ครับเกี่ยวล่างอีกทีหนึ่งครับโอ้ลูกนี้แก้ไม่หายครับทางด้านเพชรเดินดง
สิบล้มไปแล้วนะครับโดนลูกลักษณะแบบนี้นี่สิบครั้งครับยกแรกสองยกที่สองห้าครับ ยกนี้สามครับเอาละครับศอกมาคืนศอก แทงเข่าขวาครับเพชรเดินดงแหมหมดไม่ได้นะครับหมดไม่ได้ครับซ้ายจากวันวิเศษถีบเอาไว้โดนหมัดขวาครับเอาเจอศอกซ้ายคืน
อ้าวมาสิครับบวกกันไปเลยครับ ไหนตีได้ไหมแม่ตีไม่ได้ครับ
ครับเดินจากแข้งซ้ายสกัดเอาไว้ซ้ายอีกทีครับซ้ายครับสามแข้งครับโอ้คืนมาได้แข้งเดียวซ้ายอีกที สับศอกขึ้นมาอันนั้นเพชรเดินดงพยายามที่จะติดตัวครับสับศอกอีกทีนึงครับโอ้สับคืนไป
หน่อยเพชรเดินดงเดินครับโดนตัดล่างมาแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้ายลูกนี้ใครตีใครใครตีใครแล้วหมดยกพอดีครับพักก่อนครับ ยาแก้ไอผสมฟ้าทลายโจรผลิตภัณฑ์สมุนไพรแบรนด์การบูนจากแพทยสมาคมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานครับ
เอาละครับยกสุดท้ายครับเพชรเดินดงครับ อ่าตอนนี้เดินเร็วขึ้น เตะดอกนี้บ่ไหวแล้วครับโอ้โหเต็มชายโครงครับโอ้
เป็นจังหวะไม่ได้เกร็งท้องนะครับ ของอย่างเงี้ยมันโดนกันได้ครับโอ้เนี่ยครับ คือด้วยใจที่จะต้องเร่งไปหาคู่ต่อสู้ครับจังหวะไม่ได้เกร็งท้องครับหวดป๊าบเข้าเต็มแข้งครับทางด้านของวันวิเศษสอเดชพันธ์ครับ โอ้หลานสตอเหล็กครับวันวิเศษสอเดชพันธ์คนนี้ครับ
นี่ครับมีบาดแผลแตกด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้นี่สวมหัวใจสิบดูครับผลงานครับปิดเกมอย่างไรครับซ้ายป้าบเข้าไปครับเต็มชายโครง โอ้โหหล่นเลยครับดูอีกมุมหนึ่งครับ
ได้พยายามแล้วนะครับเนี่ยครับซ้ายปั๊บโอ้โห ไม่โดนไม่รู้ล่ะครับ ไม่โดนไม่รู้จริงครับเดี๋ยวดูอีกหนึ่งจังหวะโอ้โหไม่ได้เกร็งด้วยครับ อ่า
โอ้โหนี่
จังหวะหายใจเข้าใจหายใจออกนี่ก็มีผลครับปั๊บเข้าให้ครับแล้วก็โอ้
โอ้โห